ไม่เจอเลยออดิวไปไหนเนี่ย ออดิวทำไมหลบได้เนียนขนาดนั้น ออดิวไปไหนอะ ออดิวไปไหน ออดิวไปไหนออดิวอยู่ไหนคะ ออดิวเอ้า อุ้ย อุ้ย หาออดิวไม่เจอเลย หาออดิวไม่เจอเลย ออดิวอยู่ไหน ออดิวอยู่ไหน ออดิวอยู่ไหนออดิวอยู่ไหน อุ้ยอะ อุ้ยอะ นี่ ออดิวไปไหน ออดิวไปไหน ดิว อุ้ยอุ้ย